สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ ตอนนี้ทาง MOBA Garena ไต้หวันครับ มีข่าวคราวการอัปเดตขึ้นมาใหม่ครับ ที่ว่าปรับสมดุลฮีโร่ ดังนั้นเนี่ยเราเลยลองแปลดู แล้วก็มาทำคลิปให้นะครับ อาจจะมีข้อมูลผิดพลาดไปบ้าง เพราะแปลแบบ Google Translate แต่จะพยายามให้มันแม่นยำที่สุดนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า ตัวที่ 1 ครับลิปโป้จากเดิมที่ท่าพุ่งจากขึ้นหน้าผาหรือลงจากกำแพงไม่ได้นะครับ ตอนนี้ทะลุสิ่งกีดขวางได้แล้ว ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ cooldown ลดลงที่เวล 1 2 3 4 แต่เวล 5 ของท่า 1 cooldown 7วิเท่าเดิมนะครับ เป็นตัวละครที่ได้รับบวกมากขึ้นครับ nerf buff เพิ่มขึ้น ถัดมาครับเตียวเซียน เตียวเซียนเนี่ยจากเดิมก็ไม่ค่อยจะเก่งอยู่แล้วนะ แต่อัปเดตใหม่ครับทำให้ท่า 1 จากเดิม slow 2 วิเหลือ 1 วิ เป็นอันว่าโดน nerf ลงครับผม ทำไมโดน nerf ล่ะ ปกติก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายอยู่แล้ว ถัดมาครับโอมาท่า 1 จะใช้ได้แม่นยำมากขึ้น จะเรียกว่าเรียบเนียนมากขึ้นครับ เป็นการทำให้มันเก่งขึ้น ถือเป็นการ buff นะครับผม โอมาเก่งขึ้น พี่ลิงของเราครับ ต้นเกม damage บวก passive อะครับ passive ที่เวลาใช้ skill มันจะติด passive อะ พลังโจมตีต้นเกมเยอะขึ้น และคูณกับฮีโร่เลเวล 14 ก็คือแรงขึ้นนั่นเองนะฮะ แต่ท้ายเกมเนี่ย ตัวคูณของ Physical Damage เนี่ย หรือโจมตีกายภาพลดลง ดังนั้นแปลเป็นไทยได้ว่าต้นเกมลิงจะตีแรงขึ้น และท้ายเกมลิงจะตีเบาลงนั่นเอง สรุปว่าสูสีครับ ไม่ได้ buff ไม่ถือว่า buff ไม่ถือว่า nerf นะครับ ได้อย่างเสียอย่าง น้องเนยของเราท่า 1 กับท่า 3 แรงขึ้นครับ ทำให้น้องเนยนั้นเก่งขึ้นครับผม แบทแมนเนี่ยผมสนใจอย่างหนึ่งคือทีมงานบอกว่ามัน gank ไม่ค่อยแม่นครับเขาเลยเพิ่ม ท่า 2 ท่าปาบูมแมลงครับ ให้มัน ไอ้บูมแมลงอ่ะใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น แล้วก็เพิ่มความเร็วในการพุ่งของบูมแมลงมากขึ้นครับ มันบอกว่า flight speed up ก็คือปาแล้วมันจะพุ่งเร็วขึ้นนั่นเองทำให้โดนง่ายขึ้นนะครับ และสุดท้าย ultimate ครับ ลด cooldown ลงจากเดิม 40 วิเหลือ 36 ที่เวลเต็มก็จาก 30 วิเหลือ 24 วิครับ เรียกได้ว่า แบทแมนเก่งขึ้นครับผม เห็นหน้าทาร่านึกว่าจะปรับ ulti ครับ ไม่ฮะ มันปรับ skill ค้อนทุบครับ จากเดิมที่ slow 60% ทุกเลเวล ตอนนี้กลายเป็นเวล 1 30 เวล 2 36 เวล 3 42 เวล 4 48 เวล 5 54 เวล 6 60% สรุปว่าทาร่าเนี่ยครับถึกเหมือนเดิม แต่ว่า slow น้อยลง เรียกว่าโดน nerf ลงครับผม ตัวถัดไปยอน นี่มีเพิ่มครับคือปกติเนี่ย จะยิง ulti แล้วทำให้ศัตรูโดน 10% เอ้ยโดนเท่าไหร่นะ โดน magic damage ครับ 6-80% จากเลือดที่เสียไปแต่อัปเดตใหม่ครับ เริ่มต้นมาที่ 10% เลยแปลว่าแรงขึ้นนะฮะ ส่วน damage เบื้องต้นก็เพิ่มจาก เดิมที่เวล 23 375 450 เนี่ยเป็น 400 เป็น 500 แปลว่ายอนก็ buff ขึ้นครับเก่งขึ้นยิง ulti แรงขึ้น ถัดไปครับลุงทองกิลเดอร์ของเราครับ ปรับ skill หนึ่งที่พุ่งตัวครับให้เป็นเหมือนยอนคือใช้ปุ๊บโจมตีครั้งต่อไปติด passive ที่มันระเบิดพลังฝ่ามือบึ้มออกมาเลย อันนี้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ ถ้ายิงทองที่เราถ้า stun ระยะไกลของเรานั่นแหละจากเดิมครับ cooldown 12 วิลดลงเหลือ 10 วินะครับแปลว่าต้นเกมกิลเดอร์จะเก่งขึ้นเรียกได้ว่าโดน buff ขึ้นครับเก่งขึ้นนั่นเอง มาลอดตัวโปรดของหลายคนนะครับได้ buff เพิ่มขึ้นคือถ้าดูดเลือดนะครับจะได้เกราะเพิ่มเติม จากเดิมเนี่ยได้ 775กลายเป็น 800 แปลว่าเกราะมันจะหนาขึ้นนะครับ รวมแต่หนาขึ้นเล็กน้อยฮะ25 หน่วย ก็ดีอ่ะดีกว่าโดน nerf สรุปว่ามาหลอดดูดแล้วได้เกราะเพิ่มขึ้นเป็นการ buff ขึ้นครับผม พี่ด้วงนี่เอาง่ายๆครับเขาบอกว่าด้วงมันตายง่ายเกินไปเพื่อให้ด้วงมันรอด ได้นานขึ้น skill 2ครับ Evil Tentacle เนี่ยจึงดูดเลือดเพิ่มขึ้นจากเดิมครับ ที่เป็น101บวก 0.2% โจมตีกายภาพเพิ่มเป็น150 200 250 4เวลเต็มก็400ครับ มันไม่แดงว่ะ เอาเป็นว่ามันดูดเลือดเพิ่มขึ้นนะครับด้วง อยู่นานมากขึ้นเป็นการ buff ขึ้นครับผม กระต่ายได้เพิ่ม2อย่างครับ1คือการเดินปกติความเร็ว340เป็น350แล้วก็ถ้าปาหอกครับจากเดิมเนี่ย stun นานเฉยๆแต่อันนี้เนี่ยครับ ยิ่งหอกไปไกลความแรงยิ่งเพิ่มครับเป็นการ buff เพิ่ม damage ให้กับกระต่ายเป็นการ buff ครับผมกระต่ายเก่งขึ้น ถัดมาครับมูลาดเนื่องจากมันโกงไปหรือไงไม่รู้ครับ มันเลยลดเลือดลงจากเดิม 3,100 ต้นเกมนะฮะเนี่ยตรงนี้ 3,100 เหลือ 2,900 เลือดเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยเวล231เหลือ180แปลว่าเวล15เลือดเพิ่มขึ้นจากเดิม ประมาณ 3,200 ก็จะเหลือแค่ประมาณ 2,600 2,700 อะไรพวกนี้ฮะก็คือเลือดน้อยลงตายง่ายขึ้นนะครับมูลาดโดน nerf ลงครับผม แพนด้า skill 1เบาลงครับและติด cooldown นานขึ้น ดังนั้นเนี่ยแพนด้าเรียกว่าโดน nerf ครับผมโดน nerf หนักด้วย damage หายไปเยอะเลย แต่ท้ายเกมได้ physical attack เพิ่มขึ้นมานะครับก็ ไม่คุ้มฮะมันเก่งต้นเกมมากกว่า เรียกว่าโดน nerf ดีกว่าครับตอนนี้ พี่ช้างครับช้างหน้าสุดโกงของเรานะครับจากเดิมที่ เดินหน้าไล่ฆ่าสบายใจฮะตอนนี้โดน nerf ทั้งจาก skill 1คูณตัวคูณเวทน้อยลงและ skill 2ตัวคูณเวทก็น้อยลงอีกดังนั้นเนช้างโดน nerf ครับผม สงสัยโดนแบนเยอะแปลว่ามันเก่งเกินไปเขาเลย nerf มันลงมานะฮะ เปต้าครับจากเดิมที่วิ่งเร็วตอนใช้ ulti 25% วิ่งไล่ฟาดได้สบายครับตอนนี้เหลือ 15% nerf อีกแล้วเหรอครั้งก่อนก็โดน nerf ไปสรุปว่าครั้งนี้โดน nerf หนักครับเดินช้าลงเปต้าร้องเลย และนี่ครับคือการปรับสมดุลฮีโร่ครั้งนี้ของเซิร์ฟไต้หวันนะครับสำหรับข้อมูลมีผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับเพราะว่านี่แปลมาจาก Google Translate แต่ถ้ามีอัปเดตของไทยเมื่อไหร่เรามาดูอีกทีหนึ่งสำหรับของไต้หวันจบตามนี้แหละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ในการเลือกซื้อฮีโร่ต่อไปอย่าลืมกดแชร์นะครับไปละขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม